ไหนลองหอมพี่สักครั้ง
ลอง พี่ตัวแข็งเลย พี่ตัวแข็งเลย
นี่คือสาธารณะนะ ปกติไม่เคยทำเลยถูกป่ะ ไม่เคยเลย หน้าแบบคนเยอะๆไม่มีนะ ไม่มีทำแบบนี้
มีภาพประทับใจกันไปเรียบร้อยแล้วนะ แต่อยากจะบอกให้ทั้งคู่เนี่ยนะคะ ทั้งสองคู่เลย บอกความในใจและความประทับใจที่มีต่อพี่และน้องของตัวเอง
อยากบอกอะไรกันบ้างเอาบอกได้เลย
คู่ผู้ชายก่อนละกัน
ถึงแม้ว่าหลุยเหนื่อยถือว่าหลุยเหนื่อยมาเยอะเนี่ย มันหายเหนื่อยครับเวลาผมได้ดูเกรดได้ดูอะไรของเขาเขาก็รู้คุณค่าตรงนี้แล้วเขาก็ทำสำเร็จ ซึ่ง เราก็ภูมิใจด้วยว่าเราแบบทำสำเร็จทั้งคู่ เป็นพี่น้องทั้งคู่ คือว่าผมทำสำเร็จเพื่อที่จะให้เขาทำสำเร็จด้วย ซึ่งเขาก็เลยทำให้เราภูมิใจมันก็เลยสำเร็จทั้งคู่สำเร็จทั้งครอบครัว ก็เลยภูมิใจตรงนี้ครับ
คุณอยากพูดอะไรเขาคุณพูดกับเขาเลย
ก็อยากจะขอบคุณหลุยที่เขาดูแลแม่แล้วดูแลผมตั้งแต่เล็ก ผมก็ภูมิใจในตัวเขามากที่เขาก็ช่วยส่งผมไปเรียน ผมก็สู้ขยัน ขยันเรียนขยันทำงาน แล้วก็ในอนาคต ผมก็อยากจะทำที่หลุยเขาทำให้ผม เขาก็ได้มีเวลาให้ตัวเองมากขึ้น เขาอยากทำอะไรก็ให้เขาทำมากขึ้น แล้วก็ดูงานก็ให้อยากให้เขาทำเรื่อยๆ แต่ผมจะทำให้หนักกว่าเขา
จะได้ดูแลครอบครัวได้มากกว่า
ผมจะได้ดูแลครอบครัวได้มากกว่า
น่ารักนะ
อ่ะยายพี่น้องคู่โหด
คุณแม่มากกี้ คุณแม่มากกี้เชิญครับ
มีอะไรอยากบอกน้องลูก
ก็เป็นห่วงเขาใช่ คือหนูรู้ว่าเขาทำได้
ค่ะ
แล้วก็รู้ว่าเขาเข้มแข็งแล้วเขาก็โชว์ให้เขาให้เห็นว่าเขาเข้มแข็งจริงๆแล้วเขาทำได้ก็ภูมิใจตรงนี้
น่ารัก
แล้วลูกล่ะคะ
พี่บ้าง
น่าดีใจตรงที่พี่กี้เขาแคร์ค่ะเขาแคร์เรื่องเกรดเขาแคร์หลายเรื่องอะค่ะที่แบบ พี่หลายคนเขาไม่มานั่งติวน้องเขาไม่มานั่งสนใจเรื่องอย่างนี้มากไงคะแต่ว่าพี่กี้คือเขาจะใส่ใจเรื่องนี้เขาจะใส่ใจเรื่องครอบครัวค่ะทุกเรื่องอย่างเงี้ย
ต้องบอกวันนี้มันก็อิ่มๆนะคุณนะ คือมันเป็นความประทับใจของพี่น้องจริง ๆนะคะ ก็ทั้งสองคู่เลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณเลยนะคะ นี่ไล่มาจากตรงนี้เลยนะคะ น้องสจวตน้องหลุยนะคะ น้องไมกี้น้องมารีน่าขอบคุณมากค่ะ
วันนี้แหมคิดว่าหลาย ๆ ท่านที่ได้ดูอยู่นอนหลับฝันดีแน่นอนนะคะ แล้วก็เอาเวลาไปดูแลครอบครัวและก็พี่น้องของเรากันด้วย วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าค่ะ Top Shop นะคะ G2000 ค่ะ p a v a n e s by Phoenix ค่ะ Meticulous นะคะอูกาบูกาและเครื่องประดับจากเพชรนาค่ะ
ก่อนนอนคืนนี้นะครับอย่าลืมแบ่งปันความรักให้กับคนในครอบครัวของเราด้วยนะครับ อย่างน้อยนะครับได้บอกรักกันบ้างสักวันละหนึ่งครั้งเนี่ยก็ยังดีนะฮะเอาสักนิดนึงไหมฮะอยากจะบอกรักกันไหมครับ
ผมเหรอฮะ
ไม่ใช่ฮะ
ข้ามกำแพงมาอีกแล้วเนี่ย นี่มันหลุยมันเอาจริงนะเนี่ย
ใช่อะไรพี่ชายบอกรักน้องชายน้องชายบอกรักพี่ชายสักนิดนะฮะ
ความรักนี่ก็ไม่ต้องบอกด้วยคำพูดเขาก็รู้อยู่แล้ว
ไม่ต้องเลยครับ แล้วแต่คุณอยากทำอะไร
อ๋อ
I love you
อ่ะมีอะไรจะบอกรักไหม
ค่ะ ไม่มีล่ะไม่ค่อยได้กอดน้อง
เขินนะเนาะพี่เขิน
เอาเวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่วันพุธหน้าสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ ขอบคุณทุกท่านครับ